สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนเมษายนกับอาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักของท่านว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ ความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายนเดือนแห่งความร้อนแรง ชาวราศีเมษก็มีความร้อนแรงเข้ามาในเรื่องของความรักด้วย ลูกแก้วที่อาจารย์เลือกมาคือไดโอนิซุสนะคะ พอไดโอนิซุสเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเตือนให้ระวังค่ะ เพราะว่าคุณก็แรงอีกฝั่งหนึ่งก็แรงมันก็เลยมีเรื่องมีราวกันได้ง่าย ใครที่มีปัญหาค้างๆคาๆกันมาอยู่ก่อนแล้ว เดือนนี้นะคะ ถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวมีโอกาสแห่งการแยกทางกันเดิน หรือหันหลังให้กันได้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคิดว่ายังอยากจะรักกันอยู่นะคะ ต้องพยายามสงบปากสงบคำไว้นะคะ ปัญหาอุปสรรคมีต่างๆที่เข้ามานะคะ จะแก้ไขได้ด้วยความมีเหตุผลและความเป็นผู้ใหญ่ หรืออีกในหนึ่งก็คือให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นตัวกลางในการคอยประสานกาวใจให้นะคะคุณทั้งสองฝ่ายก็จะได้ลดแรงปะทะตรงนั้นให้น้อยลงนะคะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออก และพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ